คุณอ้อพรทิพย์เนี่ยเป็นหนึ่งในบุคคลสำคัญของ Google ประเทศไทย เรียกได้ว่าเป็นหัวเรือหลักเลยก็ว่าได้ครับ เรามาต่อกับอีกหนึ่งคนครับ คราวนี้มาในแง่มุมที่แตกต่างของดร Gen Y อย่างดรกฤษครับ ที่เพิ่งได้ร่วมงานกับ Twitter มาอย่างหมาดๆในฐานะของ Data Visualization Artist เราไปพบกับเขากันเลยครับ คุณกฤษครับ คุณกฤษกำลังจะเข้าสู่ Twitter วันศุกร์นี้เดินทางไปสหรัฐอเมริกาแล้วใช่นะครับ
ใช่ครับ
ไปทำอะไรครับ
ผมจะไปเป็นData Visualization Scientist ครับ
อะไรคือ Data Visualization
คือการที่เราเอาข้อมูลครับมาแสดงผลเป็นรูปภาพเพื่อจะได้วิเคราะห์
อืม
และ เห็นอะไรที่อาจจะไม่เคยเห็นมาก่อนในข้อมูลและเข้าใจได้ง่ายขึ้นครับ
ครับ เอารูปภาพมาวิเคราะห์ แล้วก็เห็นได้มากขึ้นมีตัวอย่างอะไรให้ผมดูไหมครับ
มีครับเดี๋ยวลองมาดูใน
ครับผม
คอม
ได้ครับผมนี่นะครับ
ครับ
ครับ
ก็ คือ ชีวิตคนเราเนี่ยมันไม่ว่าจะทำอะไรครับ คุณจะกินไอติม คุณจะขับรถ รถติด จะเล่นหุ้น
ครับ
จะเล่น Facebook Instagram สิ่งเหล่านี้เนี่ยทุกอย่างมันทำให้เกิดข้อมูลครับ
ครับ ใช่แต่พอพูดคำว่าข้อมูลปุ๊บเนี่ยผมก็จะปวดหัวขึ้นมาทันทีเลย
นั่นแหละครับ ก็ ทีนี้ผมก็ชอบมากเลยครับ มีข้อมูลอย่างเงี้ยมาเอามาเลย
ครับ
มา visualize แล้วอะไรคือ visualize คำว่า info หรือว่า
ครับ
data visualization อาจจะเคยได้ยินกัน
ครับ
หรือบางคนก็เรียกแค่ visualization
ครับ
คือคอนเซปต์ง่ายๆครับ เป็นข้อมูลเป็นรูปภาพ เพราะเราเชื่อว่าภาพภาพหนึ่งเนี่ย มันสื่อข้อมูลได้เป็นพันคำ
ครับ
อย่างเช่น สมมุติลองดูข้อมูล4ชุดนี้ครับ
ครับ
ตัวเลขทั้งนั้นเลย
ใช่ครับ ผมเห็นผมก็ปวดหัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
สมมุติมีคนถามว่าเอ๊ะ4ชุดนี้มันต่างกันยังไง บางคนก็บอกว่าเอองั้นวิเคราะห์ทางสถิติละกัน
ครับ
แต่ว่า4ชุดนี้เนี่ยสถิติมันเหมือนกันหมดเลยครับ
ครับ
ดังนั้นจะแปลว่าไงจะสรุปว่ามันเหมือนกันหรือเปล่า
อันนี้ก็คือใช้ ข้อมูลสถิติ statistic เอามาลองคำนวณดูมีทั้ง
ครับ
mean มีทั้ง SD มีทั้งอะไรก็แล้วแต่ก็ยังเหมือนกันหมดเลยทั้ง4
ครับ
ครับ
จะสรุปว่าเหมือนกันหรือเปล่า
ครับ
งั้นลองดูใหม่ครับผมเอามาพลอตเป็นกราฟครับ
มันก็จะเห็นเลย
ดูแป๊บเดียวครับนี่ใช้เวลา1วิ2วิปุ๊บบอกได้ว่า4ชุดนี้ต่างกันแล้วอันนี้ดูเป็น
ฮะ ครับ
curve parabola อันนี้เป็นแบบ linear อันนี้เป็นแบบเส้นตรง
ครับแสดงให้เห็นว่ามันไม่ใช่แค่แตกต่างกันนิดเดียวแตกต่างกันเยอะด้วย
ใช่ครับ
ครับ
อันนี้ก็จะเห็นว่าพอเราใช้ตามองปุ๊บรู้เลย
ครับ
หรืออย่างตัวอย่างอันนี้เป็นการเดินทัพไปรบของนโปเลียนครับไปรบที่รัสเซีย
ครับ
ถ้าเกิดเรานั่งอ่านประวัติศาสตร์เนี่ยก็จะอ๋อต้องมานั่งดูว่าตอนออกทัพเนี่ยมีกองทัพใหญ่ขนาดไหนเดินทางไปทางไหนมีแต่ทัพย่อยไปทางนู้นทางนี้ไปรบแล้วเนี่ยถึงตรงไหนถึงแพ้ตรงไหนกลับมาแล้วเหลือเท่าไหร่แต่ถ้าเราดูภาพนี้เนี่ยครับตรงเส้นสีครีมนี่คือกองทัพนโปเลียนตอนออกจากบ้าน
ครับ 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 ยิ่งกว้างคือปริมาณจำนวนยิ่งเยอะ
ใช่ครับ
ครับ
ก็ค่อยๆเดินทัพไปโหใหญ่มากดูน่ากลัวสุดๆยิ่งไปเนี่ยมันก็ดูเล็กลงเรื่อยๆก็คือหนาวตายครับข้างล่างมีเส้นบอกอุณหภูมิ
ครับ อื มครับ
พอไปถึงมอสโกเนี่ย เหลือแค่นี้เองครับ แล้วพอเป็นสีดำก็คือตอนที่ถอยทัพละ แตกทัพกลับมาปุ๊บก็มีกระจายไปทางนู้นทางนี้
ครับ
จนสุดท้ายกลับมาที่ฝรั่งเศสเหลือแค่นี้เอง
เหลือแค่นี้เองก็จะมองเห็นเหมือนกับเอาข้อมูลที่เราจะฟังดูนี่เอาประวัติศาสตร์เลยไม่ใช่ข้อมูลตัวเลขเลยเอามาลงเป็นอย่างนี้
ครับ
อืม
ภาพเดียวเนี่ยบอกได้ถึง 6 อย่าง ทั้งแผนที่เวลา
ครับ
อุณหภูมิ ทิศทางของการเดินรบ แล้วก็
ครับ
บุกหรือว่าถอย แล้วก็จำนวนของกองทัพด้วย
อื้อฮือ
ครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างคลาสสิกอันหนึ่งนะครับ เราลองมาดูอะไรที่เป็นเงินเงินทองทองกันบ้างไหมครับ
ครับ ได้ได้ดีครับ
มาลองดูตลาดหุ้นกันละกันครับ
ตลาดหุ้น ครับ อย่างเช่นตัวนี้มีภาพมาทั้งสีเขียวสีเขียวสีแดง
อัน
นี่กำลังดูอยู่ว่าสามารถเอาไอ้ data visualization เนี่ยเอามาสามารถประยุกต์ใช้ ในแง่เศรษฐกิจบ้าง ครับ
ครับ อันนี้ก็เป็นตลาดหุ้นสหรัฐนะครับ สี่เหลี่ยมแต่ละอันเนี่ยคือหุ้น 1 ตัว
ครับ
ยิ่งใหญ่คือ Market Cap เยอะ สีแดงคือวันนี้หุ้นตก สีเขียวคือหุ้นขึ้น
อืม แล้วก็ยิ่งความเข้มความอ่อนก็คือตกเยอะตกน้อย
ใช่ครับ
สูงเพิ่มขึ้นมากขึ้นเพิ่มขึ้นน้อยด้วย
แล้วเราก็เลือกได้ว่าเนี่ยจะตั้งแต่ปิดเมื่อวานหรือตั้งแต่ต้นปีไหนลองมาดูต้นปีนะครับ
ครับ ครับ
เห็นเขียวเข้มนี่ไหมครับ
ครับ
บริษัทอะไรครับ Apple นะครับ
Apple Apple เองมันก็จะเห็นได้ชัดเจนขึ้น
ครับ แล้วเราก็ยังสามารถกดแล้วมันก็จะซูมเข้าไปให้เราดูรายละเอียด
ว่าแต่บริษัทเป็นยังไงแล้วข้อดีของทำไมเราถึงไม่ไปย้อนดูตัวเลขอะครับตัวเลขตามตลาดมันก็ได้เหมือนกันไม่ใช่เหรอ
Facebook แต่ถามว่าดูอันนี้เนี่ยวึบเดียวสามารถเห็นสิ่งที่ อาจจะไม่เห็นมาก่อนนะครับ ลองมาดูอันนี้ผมมีภาพแคปของเมื่อตลาดหุ้น
ครับ
ประมาณ หลายปีก่อน เดี๋ยวลองมาดูกัน
อืม ครับ
วันนี้เป็นวันที่ตลาดไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ
นี่เป็นวันที่ตลาดไม่ค่อยดีเท่าไร
แดง แดงกันหมดเลยครับ ลองมองสักแป๊บหนึ่งกวาดตาไปไปมาๆเห็นอะไรน่าสนใจไหมครับ
ครับ ก็จะเห็นว่าตลาดที่แดงทั้งหมดเนี่ยจะมีอยู่มุมล่างสุดขวาสุดเลย ที่จะมีสีเขียวหลุดอยู่มานิดหนึ่ง ครับ
ครับ นี่แหละครับคือสิ่งที่เราสามารถ detect ได้จาก visualization พวกนี้ คือเราไม่ได้คิดว่าเฮ้ยมันจะมีไข่เขียวอยู่คนเดียว แต่เรามองกวาดไปเฮ้ยแดงหมดทำไมมีเขียว
ครับ อื
น่าสนใจละเราก็อยากรู้ว่าเขาคือใคร
ม อืมแล้วผมว่าข้อมูลแบบนี้ก็ดูปวดหัวน้อยกว่าที่จะเป็นตัวเลขด้วย
ครับอาจจะแบบพักกินข้าวแปะมาดูหุ้นหน่อยดูแล้วโอเควันนี้ชื่นใจละพอออก
อืม อืม
ไม่ต้องมานั่งดูตัวเลขขึ้นลงเท่าไหร่ยังไง
ครับผม แล้วสามารถเอามาประยุกต์ใช้ในเรื่องอื่นได้อีกไหมหรือว่ามีอะไรอีกไหมครับ
มีครับก็ มาดูอะไรดี ดู โซเชียลเน็ตเวิร์กกันครับตอนนี้ฮอตมากแต่ว่าอันนี้เป็นโซเชียลเน็ตเวิร์กแบบการเมืองนิดนึงครับ
ครับ การเมืองนี่เมื่อกี้แง่เศรษฐกิจแง่ประวัติศาสตร์เนี่ยมาดูแง่การเมืองนะครับ
ครับการเมืองก็อันนี้เป็นวุฒิสมาชิกของสหรัฐนะเขาก็มีโหวตกันโหวตกฎหมายอะไรอย่างนี้
ครับ
เริ่มต้นเนี่ยเราให้ ก้อน สี่เหลี่ยมก้อนหนึ่งเนี่ยเป็น
ครับ
วุฒิสมาชิก1คน ถ้าเกิดเคยโหวตด้วยกันก็จะมีเส้นลากเชื่อม
ครับ
แล้วทำให้คนเหล่านี้เนี่ยก็จะโดนดึงดูดเข้าด้วยกัน
ครับ
ยิ่งโหวตด้วยกันเยอะก็ยิ่ง ดูดเป็นหนึบ ทีนี้ก็จะเห็นว่าเป็นก้อนใหญ่มากเพราะทุกคนก็โหวตด้วยกันสักอย่างน้อย1ครั้งแล้วครับ
ครับ
ดังนั้นเราบอกว่าเอางี้ละกัน ถ้าเกิดว่าโหวตเนี่ย ต้องโหวตด้วยกันอย่างน้อย 60% ถึงจะให้มีเส้น แล้วเราก็ปล่อยให้มันรันไปครับ เราก็จะเห็นว่า วุฒิสมาชิกเขาขยับออกจากกันครับขยับ ไปคนที่โหวตด้วยกันเยอะก็นึบเป็นก้อนหนึ่งเดโมแครตทางซ้ายที่เข้าด้วยกันขวา
ครับ
ครับแยกอย่างชัดเจน พอแยกปุ๊บเนี่ยเราก็เห็นว่าโอเคแต่ละพรรคก็โหวตด้วยกันซึ่ง ก็ควรจะคาดหวังว่าเป็นอย่างนั้นนะครับ
ครับ
ทีนี้แล้วพรรคไหนเหนียวแน่นกว่ากันครับ เราเอาใหม่บอกว่างั้นเอางี้แล้วกันถ้าเกิดว่าโหวตด้วยกันต้อง 90% ขึ้นไปถึงจะมีเส้น
ครับ
มาดูนะครับค่อยๆลากฮึบ
อ่ะเริ่มน้อยลง
เนี่ยครับก็จะเห็นว่าฝั่งเดโมแครตเนี่ยเหนียวแน่นกว่ากันเยอะเลยในการที่รัฐการในกลวงเลย
อืม อ๋อมันก็จะสามารถเห็นรายละเอียด ได้เห็นภาพง่ายมากกว่าอ่ะ คุณกฤษขออนุญาตไม่เรียกดรกฤษนะครับคุณกฤษ
ครับได้ครับ
แล้วสิ่งที่ Twitter เขาต้องการเนี่ยคืออะไรทำไมเขาถึงอยากได้คุณกฤษเข้าไปอยู่ในบริษัทเขาครับ
ครับก็ถ้ามองในแง่องค์กรนะครับทุกองค์กรมีข้อมูลอยู่แต่ทีนี้เขาเห็นว่า
ครับ ครับ
Visualization เนี่ยเป็นวิธีหนึ่งที่จะเอาข้อมูลออกมาย่อยได้เร็วขึ้น
ครับ ครับ
อย่างสมมติมีผู้ใช้คิดว่า Facebook หรือ Twitter อย่างเงี้ยมีคนเข้ามาปีหนึ่งวันหนึ่งเนี่ยทำอะไรบ้างถ้าเกิดเขามีวิธีที่จะสามารถเรียนรู้ว่าเขาทำอะไรได้เร็วแค่ไหน ก็จะทำให้เขาสามารถตัดสินใจอะไรหรือว่าคิด strategy ของบริษัทได้รวดเร็วขึ้นครับ
บริษัทรวดเร็วขึ้นตอนที่เขาเปิดรับสมัครหรือว่าเรา walk in หรือว่ายังไงเล่าขั้นตอนให้ฟังได้ไหมคุณกฤษ
ได้ครับก็คือตอนนั้นผมก็ใกล้ๆจะจบก็หางานนะครับก็นั่งดูตามเว็บไซต์บ้างติดต่อที่เคยฝึกงานอะไรอย่างนี้แล้วก็เห็นว่าเอ๊ะ
ครับ ครับ ครับ
Twitter มีเปิดตำแหน่งใหม่
อืม
Data Visualization Scientist
ครับ
ก็ตรงสายที่ผมเรียนมาครับรู้สึกว่า งานนี้มันใช่เราเลยคือ description เขาบอกว่าเป็นงานที่ เรามีข้อมูลอยู่เยอะๆเนี่ยคุณช่วยเอามา visualize หน่อยแล้วทำให้เราเข้าใจมัน
เขาว่าข้อมูลเยอะนี่คือเยอะขนาดไหนครับ
อ๋อเป็นระดับเทราไบต์ต่อวัน
เทราไบต์คือเยอะมาก
เยอะมากครับ
แล้วหน้าที่ของกริดคือต้องมาไล่จับข้อมูลทีละตัวเหรอหรือว่ายังไงครับ
อ๋อก็คือไม่ถึงขนาดไล่จับข้อมูลทีละตัวครับแต่ว่าแค่คิดอาจจะคิดในแง่รวมก่อนว่าเพื่อจะตอบโจทย์เขาก็คงจะมีคำถามที่อยากจะรู้อยู่
ครับ ครับ
ผมจะตอบได้ยังไงก็เราก็ค่อยดึงข้อมูลมาแล้วก็ คิดวิธีที่จะ visualize มัน
ครับเอามาต่อแล้วหลังจากที่เห็นเขาเปิดรับสมัครละ
ครับก็เลยติดต่อไปแล้วก็นัดสัมภาษณ์กันตอนสัมภาษณ์ช่วงนั้นผมก็กลับมาอยู่เมืองไทยพอดีมาเยี่ยมที่บ้านก็ต้องนั่งสัมภาษณ์กันตอนตี
ครับ อืม ครับ
2พอจะได้เป็นตรงเวลาที่นู่น
อืม ครับ
เขาก็จะมีโจทย์ programming ให้เขียนก็คือโทรมาแล้วก็ละคิดโจทย์นะถ้าจะทำเขียนโปรแกรมนี้ทำยังไง
ครับ
แล้วก็จะ share screen กันผมก็นั่งพิมพ์ข้อสอบไปแล้วก็อธิบายว่าเนี่ยผมแก้ปัญหาอย่างนี้นะ
อืม ครับ
แล้วเขาก็จะถามว่าอ้าวคุณแก้อย่างนี้มีวิธีดีกว่านี้หรือเปล่าทำให้เร็วกว่านี้หน่อย
อืม
ก็นั่งปรับนั่งแก้กันไปก็แบบนี้2รอบ
ครับ
แล้วผ่านก็เลยนัดไปสัมภาษณ์ที่ headquarter ครับ
อ๋อแสดงว่าสองรอบนี่ก็คือเขียนโปรแกรมทั้งสองรอบเลยที่
รอบหนึ่งเป็นเขียนโปรแกรมครับอีกรอบหนึ่งก็ให้
ครับ
visualize ครับเขาโทรมาบอกเนี่ยถ้ามีข้อมูลอย่างนี้คุณมีไอเดียไหมผมก็อธิบายไปเสร็จแล้ว
อืม
อธิบายเสร็จไม่พอผมก็สแกนที่ผมสเก็ตไปให้เขาด้วย
ครับอืมอ่ะแล้วพอผ่านสองรอบมาแล้ว
ก็ไปสัมภาษณ์ที่บริษัทครับก็ออกเงินค่าตั๋วเครื่องบินค่าที่พักอะไรให้หมดบินไปจากแมริแลนด์ไปซานฟรานซิสโก headquarter ก็ทั้งวันนั้นก็คุยกับ
ครับ
software engineer ของเขาแล้วมี Product Manager อะไรอย่างนี้ประมาณ6คนทั้งหมด
อืม
คำถามก็วาไรตี้มีตั้งแต่เขียนโปรแกรม
ครับ
แน่นอนแล้วก็มี ก็คือคุยกันแลกเปลี่ยนทัศนคตินะครับว่าเนี่ยทำไมถึงอยากทำงานนี้ เธอแล้วก็คุณสนใจอยากจะทำอะไรตรงกับที่เขาอยากได้แล้วผมอยากทำหรือเปล่า
อืม อืม
แล้วก็มีคุยกัน สัพเพเหระอะไรอื่นๆก็คือดูว่าบุคลิกเข้ากันได้อะไรเงี้ย
คิดว่าอะไรเป็นปัจจัยในตัวเองที่ Twitter เลือกเรา
ก็คงหลายๆอย่างครับทั้งก็ที่เรียนมาตรงกับตำแหน่งงานที่เขาอยากได้แล้วก็ผมคิดว่าผมแสดง passion ว่าเนี่ยอยากจะทำงานตรงนี้นะครับ
อืม
ซึ่งก็เป็นตรงกับตำแหน่งที่เขาเปิดหา
สาขาที่เราเรียนนี้คือ Data Visualization เอกเลยเอกใน Data Visualization เลย
ถ้าเกิดว่าเป็นดีกรีได้จริงๆเป็น Computer Science ครับแต่ว่าที่ผมทำวิทยานิพนธ์
Computer Science มีคนเรียนเยอะไหมครับ
หมายถึงฝรั่งหรือคนไทยครับ
เอารวมหมดเลยครับ
ก็ผมว่ามันเป็น field ค่อนข้างใหม่ครับคือเป็น
ครับ
field ที่เกิดจากการผสมผสานหลายๆอย่าง Computer Science จิตวิทยา
อืม
การออกแบบแล้วก็อื่นๆก็เลยยังคนเรียนไม่ค่อยเยอะมากครับ
ครับ แล้วคนไทยก็ยิ่งไม่มีเลยหรือเปล่า
น้อยครับ ไม่ค่อยเจอครับผมไปครับ
จะ ไม่ค่อยเจอจะเจอบ้างไหมเจอสักคนสองคนไหมหรือว่าคนพบว่าเราเป็นคนเดียวเลยที่
ที่เจาะด้านนี้จริงๆตอนนี้ผมยังไม่เจอคนอื่นที่ทำตรงนี้ครับ
ยังไม่เจอคนอื่นอาจจะยังมีแต่อาจจะยังไม่เจอแล้วตอนที่เราเลือกเรียนสาขานี้เนี่ย
ครับ
เราคิดอะไรอยู่ครับ
คือตอนนั้นผมก็หา topic เรียน
อืม
เอกไม่ถึงเอกคือตอนแรกไปเรียนอยากเรียนแค่โท
ครับที่แมริแลนด์ครับ
ครับแล้วก็ไปเจออาจารย์เลคเชอร์เรื่องนี้แล้วผมก็ได้ไปทำงานด้วย
อืม ครับ
ซึ่งก็รู้สึกว่าเฮ้ยประทับใจแล้วมันเป็นอะไรที่ การทำเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่ายครับแล้วผมก็เคย
ครับ
คิดว่าเนี่ยถ้าผมจะเรียนเอกจะเอาเรื่องที่ผมอธิบายให้แม่ผมฟังรู้เรื่อง
อาจจะเอาเรื่องที่อธิบายให้แม่ฟังรู้เรื่องแล้วแม่จะรู้เรื่องเหรอ
ก็รู้เรื่องนะครับเนี่ยก็เล่าให้แม่ฟังแม่ก็ดูเพลินไปไม่รู้หลับหรือเปล่าตอนผมเล่าเนี่ย
อ๋อ <chuckles> ครับ
ครับ
แล้วก็เลยลงเอยที่ก็เลยตัดสินใจเรียนอันนี้
ได้เรียนเอก
แล้วคุณพ่อคุณแม่คอมเมนต์เรื่องนี้ว่าอย่างไรบ้าง
ก็สนับสนุนเต็มที่ครับที่บ้านผมก็บอกว่าเนี่ยอยากเรียนอะไรก็เรียนเลยครับก็สู้ตาย
อืม อยากเรียนนะ ก็เลยสู้ตาย
ครับ
กว่าที่จะผ่านพ้นมาได้จนถึงจุดนี้นี่เป็นอย่างไรบ้าง
ก็ หมายถึงตอนเรียนใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่
มันก็มีช่วง ลำบากเยอะครับคือ2ปีแรกก็ตอนนั้นก็เรียนคอร์สไม่ค่อยเท่าไรแต่ตอนช่วงหาหัวข้อวิทยานิพนธ์
อืม อืม
ก็ ลำบากเหมือนกันเพราะว่ามันเหมือนกับ ถูกโยนเข้าไปในหลุมดำแล้วก็
อืม
มองหาแสงสว่าง <chuckles> ผมก็มองไปมองมาอะไรเงี้ยหาหัวข้อตอนที่มันหาไม่ได้มันก็กดดันนะครับ
อืม
เพราะว่าเราก็อยากจะเรียนให้มันจบแต่รู้สึกว่าไม่เห็นทางออก
แล้วตอนที่เราจบมาเนี่ยตอนนั้นเราวาดภาพตัวเองหรือวาดฝันตัวเองว่าอย่างไรเพราะตอนนั้นผมว่าก็อาจจะยังไม่เห็น Twitter เปิดรับ เราก็คนที่เพิ่งจบสาขานี้ก็น้อยจะมีบริษัทรองรับเยอะมากน้อยขนาดไหน
อ๋อก็จริงๆผมเริ่มเห็น trend เหมือนกับว่าที่อเมริกา
ครับ
งาน Visualization ก็เริ่มเป็นที่ต้องการมากขึ้นนะครับ
อืม
เพราะว่าคนก็เริ่มเห็นว่าเออเนี่ยมีข้อมูลถ้าเราเอาอย่างงี้เข้ามาใช้ในบริษัทมันช่วยทำให้workflow อาจจะ ดีขึ้นเร็วขึ้น ใช้ประโยชน์จากสิ่งที่เก็บมาแล้วเพราะว่าส่วนใหญ่ข้อมูลเก็บไปก็ไปดองอยู่แล้วก็ไม่ได้ใช้งาน
แล้วส่วนใหญ่ที่เขาข้อมูลมาเนี่ยจะใช้มาในบริษัทกันเองหรือเอามาส่งต่อให้กับ เอามาทำเป็น Visual ขายหมายความว่ายังไงเอามาให้สำหรับคนภายนอกหรือว่า internal ครับ
อ๋อก็ส่วนใหญ่ก็คง
อืม
internal ก่อนแหละครับก็ไป
ครับ
improve operation อะไรครับ ก็มีทั้งคนที่เข้าไป develop software in-house ให้เขา หรือว่า
ครับ
บางบริษัทก็เปิดเป็นโปรแกรมทำ visualization เลย แล้วขายเป็นแพ็กเกจส่งเข้าไป
อืม อืม Demand กับ Supply ในตลาดงานเอาของสหรัฐอเมริกาเนี่ยสำหรับ Data Visualization เนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ก็คือถือว่ามีระดับหนึ่งอะครับ แต่ว่าก็ยังไม่ได้ถึงขนาดฮอตฮิตมาก
อืม เป็นพวกบริษัทไหนบ้างอะที่เขาใช้กันนะครับ
ก็ตอนนี้ก็พวกบริษัทหน้าใหม่อย่างเงี้ยแหละครับ
ครับ
ก็ Twitter Facebook นะครับ
Google สไตล์อย่างงี้
ฮะแล้วก็คือจะมีงานส่วนหนึ่งที่เป็นงาน
ครับ
Research ไปเลยก็จะเป็นพวก
อืม
Research Lab IBM Microsoft อย่างเงี้ยครับเขาก็จะจ้างไปแต่อันนั้นไปทำวิจัยหรือว่าไม่ก็ไปเป็นอาจารย์ไปเลย
อืม
แต่ว่างานที่จริงๆที่เยอะตอนนี้คือ Software Engineer ครับ
Software Engineer
กว้างๆครับ Software Engineer
อ๋อนั่นก็จะกว้างกว่าเปล่าครับ Software Engineer ก็จะกว้างกว่านี้ก็จะเจาะจงกว่า
ครับ ก็ครับ ฮะแต่ผมก็ถือว่า part หนึ่งก็เป็น Software Engineer ด้วยนะครับ
part หนึ่งก็ถือเป็น Software Engineer อ๋อเพราะเราก็หนึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งของตัวซอฟต์แวร์ที่เราจะต้องไปรับผิดชอบมาเหมือนกัน
ครับ
อะถ้าเกิดในแง่มุมของบริษัทไทยบ้างทำไมบริษัทไทยปัจจุบันผมว่าอาจจะยังไม่มีด้วยซ้ำเขาจะสามารถ benefit จาก Data Visualization ได้ยังไง
ก็สามารถเอาเข้าไปช่วย คือถ้าเกิดทำโปรแกรมเพื่อดูข้อมูลในบริษัทอย่างเดิมที่
ครับ
operation บางอย่างต้องมานั่งอ่าน report หนาเป็นเล่ม หรือว่าดูอะไรที่
ครับ
มันใช้เวลา คือเอาสมองไปนั่งขบพวกเนี้ยครับถ้าเกิดว่าเรามีวิธีแสดงผลที่มันดีกว่า
ๆอืม
อาจจะทำให้เวลาที่อ่าน report หรือว่าตัดสินใจอะไรน้อยลง หรืออาจจะเห็นอะไรที่ไม่เคยเห็นมาก่อน เห็นสิ่งที่ดีอยู่ในข้อมูลพวกนี้
อาแต่ว่า report ข้อมูลก็จะแน่นปึกมากๆเลยไอ้นี่ก็จะดูเหมือนกับว่ามันจะน้อยกว่าเปล่า
ก็มันก็ต้องมานั่งศึกษาดูแหละครับแต่ว่ามันส่วนใหญ่ก็จะมีเทคนิคเพราะเทคนิคพวกนี้ก็คือพยายามที่จะ
ครับ
compress ข้อมูลให้มากที่สุดให้แบบใช้เวลา เข้าใจน้อยอย่างเงี้ยครับ
ครับ เวลาเข้าใจหน่อย
ครับ
อืมส่วนใหญ่คนที่จบ Data Visualization เนี่ยไปอยู่บริษัทไหนกันบ้างเนี่ยหรือว่าเท่าที่เห็นมายังไม่มีสาขาเรียนตรงด้วยซ้
ก็กระจายกระจายนะครับมันก็มีทั้งเข้าไปอยู่
ำกระจายกัน อืม
Research Lab อย่างที่ผมว่าเพราะว่าบางคนคือพอจบเอกเนี่ยเขาก็อยากทำ
อืม
Research ยิ่งเป็นฝรั่งเขาก็
คืออยากทำ research
enjoy เขาทำต่อ
เขาก็ enjoy ในฐานะอ่ะลองผมอยากลองมองภาพดูว่าถ้าสมมติปตท DTAC AIS ที่เขาเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ในประเทศไทยเนี่ย เขาสามารถเอาไปทำอะไรได้ครับ นี่ผมพยายามหาขายเลยนะเนี่ยว่า Data Visualization กำลังเป็นสิ่งที่สำคัญเขาสามารถเอาไปทำอะไรครับ
ก็อย่างอาจจะดู map พวกเสาล่มไม่ล่มอะไรเงี้ยครับ
ก็จะสามารถดูได้ดูง่ายๆมากกว่า
ช่วยดู ครับก็คงจะไปช่วยดูว่าทำยังไงให้มันแบบเราเห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นอย่างเงี้ยครับ
อืม เทรนด์เป็นยังไงบ้างของสายอาชีพนี้
เทรนด์เหรอครับ
ใช่ครับ
คือมันเป็นสายที่ยังใหม่อยู่ครับผมก็ยังเห็นคือ
อืม
senior ส่วนใหญ่มากก็จะเป็นพวกอาจารย์หรือพวกนักวิจัยเพราะว่ามันก็งานพวกนี้ก็เริ่มจาก
งานวิจัย
งานวิจัยก่อนแล้วก็อาจารย์ก็จะรับ contract ช่วยทำให้กับบริษัทนู้นบริษัทนี้หรืออย่างบางคนก็เลิกทำวิจัยแล้วก็ไปเข้าบริษัทอย่างตัวตลาดหุ้นที่เมื่อกี้เปิดให้ดูครับเดิมทีเขาก็คือเป็นนักวิจัยแล้วเขาก็ไปทำให้กับตลาดหุ้นก็ทำให้ไอตัว
ครับ ครับ
แผน Tree Map เมื่อกี้ของ Smart Money เนี่ยเป็นตัวที่นิยมเหมือนกันนะครับ
ครับ มอง career path ของตัวเองเป็นยังไงบ้าง
ก็ตอนนี้ก็คงอยากจะสั่งสมประสบการณ์ที่ Twitter ครับลอง
ครับ
คือโอกาสที่ Twitter เนี่ยที่ผมชอบอย่างคือเขามีข้อมูลเยอะมากเป็นข้อมูลระดับยักษ์ถ้าเกิดผมได้เข้าไปเพิ่ม
ครับ
skill ในตรงนี้แล้วก็เอาความรู้เรื่อง visualization มาผสมผสานกันทำให้จะผมเป็น
ครับ
expert ที่จะสามารถดีลกับข้อมูลได้ทุกรูปแบบแล้วก็ดูว่าจะใช้ยังไง
ทั้งสองท่านที่ได้ร่วมพูดคุยนะครับต่างมีความน่าสนใจที่ต่างกัน แต่สิ่งเดียวครับที่เหมือนกันนั่นก็คือ เมื่อผมได้ถามถึงโอกาสของคนไทยในเวทีไอทีโลกนั้น ทั้งคู่พูดได้อย่างเต็มปากเต็มคำครับ พร้อมกับดวงตาที่เปี่ยมไปด้วยความมั่นใจว่าคนไทยไม่เป็นที่สองรองใครในเวทีโลกครับ และนี่คือทั้งหมดของ Business Talk ประจำค่ำคืนนี้ครับ พบกันใหม่ทุกวันตั้งแต่ 2 ถึง 3 ทุ่มครับ ที่นี่ที่เดียว กรุงเทพธุรกิจทีวีทีวีธุรกิจเต็มรูปแบบแห่งแรกของประเทศไทยครับ